<coughs> ต้องออกไปรอข้างนอกก็ได้พี่ไลฟ์อยู่ โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิม BIG PUNN GAMER พอดีว่าไม่ได้อัพคลิปมาก็เป็นเดือนแล้วก็ว่าได้นะ เพราะว่าหลักๆก็คือไม่ว่างแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปทำกับ อีกแอปหนึ่งนะครับ ก็เลยพอว่างเนาะ ก็เดี๋ยวมาแถลงการไว้ก่อนนะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวผมก็ไปละ บอกกับว่าผมเพิ่งเจอแอปใหม่ที่เป็นฟีเจอร์ที่ดูดีดูดีนะครับ ก็เลยว้าวสุดยอดไปเลยอะไรเงี้ย <laughs> ผมชอบนะแบบว่าแบบอู้สามารถปรับหน้าตัวละครได้ด้วย Angry โกรธแล้ว โกรธแล้วนะ <laughs> โกรธแล้วนะ ฉันโกรธแล้ว <laughs> อันนี้ก็ปกติไง อันนี้ก็ joy มีความสุข เย้ <laughs> ชิล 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 <laughs> ปรับปุ๊บเปลี่ยนทรงผมเลย เจ๋งมากเลยอะ ตึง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  อะ อะ โอ้แปะข้อความได้ด้วยฮะ เอ้า เอ้า เอ้าเอ้า เอ้า กดอะไรเข้าให้เนี่ย โอเค อ๋อ มีข้อความข้างบนด้วยทุกคนดูดิ ข้างบนนี่มีข้อความด้วย <laughs> Following data following โอเค <laughs> โอเค เอาเป็นว่ามาเท่านี้ก่อนละกันเนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้ามาดูก็เดี๋ยวตอน สองทุ่มครึ่ง อาจจะไลฟ์สดหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่ากำลังหมดไฟเลยนะครับ โดนแบนไลฟ์ใน TikTok ไป 7 วันนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ